สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี SUV มานำเสนอนะครับ เป็น mu-7 ปี สองพันสิบ นะครับผม เครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้โรงงานนะครับ รถหน้าตาเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ที่สำคัญรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ คันนี้ส่งเข้าประกวดได้เลยนะครับ สภาพเนี้ยบสวยไร้ที่ตินะครับ ท่านใดหาใช้อยู่ เข้ามาดูได้เลยครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ เบาะภายในสวยจริงๆครับ ทั้งเบาะทั้งคอนโซลนะครับ สวยมากๆครับคันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านเข้ามาเห็นตัวรถจริงนะครับไร้ที่ตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตู เป็นพรมนะครับ ทุกอย่างลงตัวหมดนะครับคันนี้ ถ้าท่านใดหาใช้อยู่ รีบเลยนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ราคาเพียง สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ไมล์แท้นะครับคันนี้ สองแสนหกหมื่น นะครับ รถมือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้นะครับผม หน้าตาเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ฝากระโปรงเดิมเครื่องดีนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ถนนพุทธบูชาทุ่งคุกรุงเทพนะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า หก เก้า ขอบคุณมากครับ